รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฟสบอดี้คลินิก ตรงข้ามเอกมัยซอย 4 064 645 6469 ยาดมสมุนไพรไทย หงไทย
ถ้าหากว่าลูกกับหมอทีมีวาสนาต่อกัน ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีด้วยเถิด
อ้อน พี่อยากให้อ้อนน่ะตัดใจได้แล้วนะ อ้อนต้องตัดใจจากหมอทีได้แล้ว เพราะพี่ไม่เห็นว่าหมอทีเนี่ยจะจริงจังหรือว่าชัดเจนตรงไหนกับอ้อนเลยนะ
ไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวไปเลี้ยงปลากันดีกว่านะคะ
ไปค่ะ หนูเห็นเขาขายอาหารปลาอยู่ตรงนี้นะคะ ของขวัญขอไปด้วยนะคะ
ไปค่ะ ไปเลี้ยงปลากัน ดีใจไหม ไป ไปเลยค่อยๆเดินค่ะ
พี่หมอ
อ้าวอ้อน
น้าอ้อน
<laughs>
คิดถึงน้าอ้อนที่สุดเลยค่ะ ของขวัญก็คิดถึงค่ะ
เป็นไงเด็กๆสบายดีกันไหมคะ
สบาย
น้าอ้อนซื้อของฝากมาให้เพียบเลยเยอะแยะเลยจ้ะ
เย้
<laughs> แต่ว่าน้าอ้อนฝากไว้ที่คลินิกแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยรู้ว่าพ่อของพวกหนูพาพวกหนูมาที่นี่ไง
อ้อนทำไมจะกลับจากต่างประเทศไม่โทรหาพี่หมอก่อนล่ะครับพี่หมอจะได้ไปรับ
อ้อนโทรหาพี่หมอหลายสายแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพี่หมอไม่รับสายอ้อนเลย
เหรอครับ อาจจะ
แบตหมด ไม่มีเวลางานยุ่ง หรือว่าอยากจะโฟกัสงานก่อน อ้อนได้ยินคำพวกนี้จนชินแล้วล่ะค่ะพี่หมอ แต่ว่าอ้อนเป็นห่วงพี่หมอนะคะ ถึงแม้ว่าพี่หมอจะไม่อยากเจอหน้าอ้อนแล้วก็ตาม แต่อ้อนอยากเจอพี่หมอนะคะ อยากจะมาเห็นว่าพี่หมออยากสบายดี
ครับพี่หมอสบายดีนะ
อ๋อ
แล้วอ้อนสบายดีไหมครับ
ค่ะ ดี ดีค่ะงั้น อ้อนกลับก่อน
เดี๋ยวก่อนสิครับอ้อน อย่าเพิ่งกลับได้ไหมครับ
ทำไมคะ
อยู่กับพี่หมอก่อนได้ไหม
ถ้าอ้อนอยากไปจริงๆเนี่ย อ้อนก็คงไม่โทรมาหาพี่หมอถึงที่นี่หรอกค่ะ
จีน่าฉันมาถึงแล้วนะ เธออยู่ไหนเนี่ย โอ้ยกว่าจะมาได้นะแม่คุณ ไม่ต้องแต่งสวยมากหรอก มาวัดนะ เร็วๆเข้าล่ะ ก็มาคนเดียวสิ จะให้มากับใครล่ะ โอ้ยขานั่นน่ะเหรอ อย่ามาเลยรำคาญ อืม แค่นั้นแหละ ไว้ มาไม่ซุ้มไม่เสียง ตกใจหมด
มาเงียบๆก็ว่า แล้วจะให้ทำไง ทำงี้เหรอ ทากีสุดที่รัก แอนโทนีที่เธอรักมาแล้วจ้าเอ้ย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 
เงียบไปเลย
เอ้ย
พูดอย่างนี้ได้ยังไงกัน ใครไปรักนายตอนไหนไม่ทราบ แล้วนายก็ไม่มีสิทธิ์มารักฉันด้วย
เอ้า คนจะรัก ห้ามได้เหรอ
หืมแอนโทนี
เฮ้ย
ฉันถามนายจริงๆนะ มาตามตื้อฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ชอบ ฉันเกลียดขี้หน้านาย ฉันไม่ชอบนาย ฉันไม่อยากเจอหน้านาย เข้าใจ เตือนไปแล้วนะ
เอาเออ มาก็ด่า กลับก็ด่า แล้วจะให้ทำไงจ้ะที่รัก
โอ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าอยากตามก็มานี่เลย
ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะ
หน้าหนูเห็นไหมคะ เห็นหน้าหนูไหม เอาใหม่เอาใหม่เห็นหน้าหนูไหม
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจ้ะ
ค่ะ
โอ้ยมานี่ เดินมา อ้าว พี่ฟ้า มาเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวจีน่ากับพุ่มพวงก็มา
ก็แง่แล้วสิฉันจะปล่อยให้พวกมันสองคนได้เลขเด็ดไปได้ยังไงฉันก็ต้องได้ด้วยสิ เออว่าแต่ว่าเธอมากับอีตาแอนโทนีได้ยังไงเนี่ยได้ข่าวว่าเธอเกลียดหน้าตาคนนี้ไม่ใช่หรอ
ที่จริงครับ เขารักผมมากนะ แต่ปากแข็ง
โอ้ยนี่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย
เอ้ยเอ้ย
จะทำให้ฉันเกลียดขี้หน้านายไปจนถึงเมื่อไหร่กันคะ
เออ
โอ๊ย พอพอสองคนนี้น่ารำคาญมากๆเลย รักก็บอกว่ารักสิ ลีลาอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาไม่รักขึ้นมาจะเสียใจนะคากิ
โอ้ยถ้าไม่รักไอ้บ้าเนี่ยเหรอรักตุ๊กแกยังดีกว่าเลย
โอ๊ย เอ้า ว่าแต่ว่าสองคนนั้นน่ะจะมาเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวก็มาแล้วแหละ เดี๋ยวคากิพาแอนโทนีไปช่วยถือของที่ตลาดก่อนนะ แล้วเจอกันที่คอกวัวนะ
อืม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ขอพักก่อนได้ไหมเนี่ย แขนน่ะมันจะหลุดแล้วเนี่ย
บ่นอะไรถ้าแค่นี้บ่นก็กลับไปเหอะรำคาญ
ครับ ครับไม่บ่นแล้วครับ
นี่ฉันถามจริงๆเถอะนะคากิ เธอจะพาเจ้าแอนโทนีเนี่ยมาทำอะไรที่วัดเนี่ย มาแล้วก็มาบ่นบ่นบ่นน่ารำคาญ
จะจีบเขาทั้งทีแล้วยังขี้บ่นอีก ไม่มีผู้หญิงคนไหนนะชอบผู้ชายที่ขี้บ่นแบบเธอหรอก
นั่นน่ะสิ ผู้ชายดีๆมีถมไป ทำไมต้องมาเอาไอ้แอนโทนีขี้บ่นนี่ด้วย
แล้วนี่เธอคิดยังไงเนี่ยพุ่มพวงถึงชวนพวกเรามาวัด ปกตินะไม่เคยเห็นเธอจะเข้าวัดเข้าวากับเขาเลย
พักเนี้ย มันมีอะไรที่สะท้อนใจฉันเห็นนะสิ ฉันก็เลยรู้สึกว่า สิ่งที่พระพุทธองค์อ่ะได้สอนไว้อ่ะ มันถูกต้องที่สุดแล้วล่ะ
สีตางน่ะ คงแค่อยากใช้ชีวิตแบบที่เขาไม่เคยมี เดี๋ยวพอเขาเบื่อเขาก็กลับเป็นสีตางคนเดิมนั่นแหละ
อืม ใช่ เงินชื่อเสียง ทำให้คนลืมตัว
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กอาจารย์ออกจากสมาธิแล้ว
ได้ความว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
ไม่ต้องห่วงทุกสิ่งเป็นเรื่องดีการที่คุณอ้อนฝันถึงองค์พญานาคนั่นก็เพราะว่าท่านกำลังนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้
สิ่งที่ดีที่สุดเหรอคะ คืออะไรอะคะ
อีกไม่นานเธอจะรู้ด้วยตัวของเธอเอง
อะไรอ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดเหรอคะอยากรู้อะ
อ๋อ พี่รู้ละ อะไร หมอทีไง หมอทีอาจจะขออ้อนแต่งงาน
โอ้ย ไม่ตู้ จริงๆฝันไปเถอะ พี่นก เอานี้ไหมคะ
ไม่เอาหนูจะเอาอันนู้น
อ๋อโอเคโอเค
แล้วหนูเอาอันไหนคะ
หนูเอาไหนลูก
มีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมเฟย์
ตุ๊กเธอนั่นแหละมีข่าวอะไรบอกฉันบ้างสิ
เฮ้ยก็ไม่มีสิฉันน่ะมืดแปดด้านจริงๆไม่รู้จะเอาข่าวเลยไปเขียนเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ ช่วงนี้นะมีคนสงสัยหมอที ว่าทำศัลยกรรมสีตางให้หน้ายังไงเหมือนเมียเก่า ฉันว่าเรื่องนี้นะ มันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลย
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกสงสัยว่าหมอทีเขาจะเฮ้ย
ใช่สิ
น้าเฟย่าให้ไหมหิวข้าวแล้วค่ะของขวัญก็หิวค่ะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะไปพีทไปหาอะไรกินกันรำคาญไม่อยากอยู่แถวนี้
ถาวริวาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิตุตินังเปตานังอุปกปติ
ทักษิโณทกที่ท่านได้หลั่งแล้วจะคลายซึ่งบ่วงทุกข์ ที่มัดหัวใจของท่าน นับแต่นี้ขอให้ท่านจงมีความสุข
แอนโทไปไหว้องค์นู้นนู่น
อ๋อโอเคครับ
ไม่แอนโทไปองค์นู้นเร็ว แอนโทมาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเร็วเร็วเร็ว ไม่แอนโทไปกลับไปอันนู้นเลย
ได้เลยครับ
แอนโท ไปอันนู้นไปไหว้องค์นู้น
โอ๊ย น่ารำคาญในคู่รักคู่นี้จริงๆหมั่นไส้
ทำไมเธออิจฉาเขาเหรอ
ให้มันน้อยๆหน่อยนะ ฉันจะไปอิจฉามันทำไม ก็ในเมื่อ ฉันมีคุณหมอที่สุดหล่ออยู่ทั้งคน
ตาย มโน
ทำไม
ทำไม หมอทีของฉันจ้ะ แล้วถ้าฉันถูกหวยนะ ฉันจะไปหาหมอทีให้หมอทีทำหน้าใหม่ให้ฉัน
น้อยหมอทีของฉันอย่า
ของฉันจ้ะ
ของฉันของฉันก็บอกว่าของฉัน
โอ้ยหยุดหยุด คู่นี้นี่อะไรกันเนี่ย นานๆมีเวลาส่วนตัวกับเขาบ้างวันๆมีแต่ขึ้นแสดง ยังต้องมาทนฟังพวกเธอทะเลาะกันอีก
แหมเพราะคนดังงานเยอะระวังเถอะ เดี๋ยวยายสิตาง คุณลีน่าจะไล่ออกจากวงเลยยะ
ไม่มีทางหรอกเราอะอยู่เป็น
เกาะเป็นละสิไม่ว่าเกาะเป็นเห่าเลยแหมคุณลีน่าครับผมว่านะครับใช่เลยครับดีเลยครับ
เขาเรียกเอาตัวรอด แปลกตรงไหนอะหรือเธอไม่ทำ
ฉันน่ะเหรอไม่หรอกจ้ะ คนเราอะนะมีขึ้นก็ต้องมีลง วันนี้เขาดัง ก็ต้องปล่อยเขาเดี๋ยวดูเถอะรอดับอะจะทำยังไง
จะลีน่า หรือสีตางยังไงก็ช่างเถอะ ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนพวกเรา
มาอีกแล้ว มาทำไมบ่อยๆเนี่ย
นั่นสิ ไม่เบื่อหรือไง
ไม่ได้ชวนมาสักหน่อย อยากตามเอง
สุภาพบุรุษจะปล่อยสุภาพสตรีมากันเองได้ไง
แกจะมาตามคากิละสิ แถมยังลากฉันมาอีก คนจะหลับจะนอน เซ็ง
ถ้ามันลำบากขนาดนั้นอะก็กลับไปเถอะ ไม่ได้อยากให้มาด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่ แอนโทนีอยากกลับไปกับทากิของแอนโทนีนะครับ
ไอ้บ้าฉันไปเป็นของนายตั้งแต่เมื่อไหร่ พูดจาให้มันดีๆนะ
คุณหมอที่สุดหล่อของจีน่า
สวัสดีครับคุณจีน่าครับ
สวัสดีค่ะเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คุณหมอหล่อจังเลยค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวพอดีผมขอตัวก่อนนะครับพอดีมีธุระกับแฟนนิดนึงนัดแฟนไว้ครับ
เอ้าคุณหมอมีแฟนแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวพอดีแฟนผมรออยู่นะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ นี่อ้อน อ้อนท้องจริงๆเหรอไม่ได้หลอกผมใช่ไหม คุณรู้ไหมผมดีใจที่สุดเลย
นี่ก็อ้อนก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะแต่ว่า พี่หมอไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะคะ อ้อนจะ ดูแลเขาให้ดีที่สุดเอง
โธ่อ้อนขอร้องล่ะอย่าประชดผมเลยนะ
ฮ่า ลุ้นแทบตาย สุดท้ายก็จบแบบ happy ending นะ ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอ่ะ
ปากนะปาก
เอ้าจริงอ่ะ
แพรใหม่ลูกมานี่มา ให้ นาอ้อน ได้มีโอกาสได้ดูแลหนู เหมือนอย่างที่ คุณแม่ของหนูเคยดูแลหนูจะได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ที่ผ่านมาผมไม่เคยดูแลคุณให้ดีเลย แต่นับจากนี้ไป พี่หมอขอใช้ชีวิตทั้งชีวิต ดูแลอ้อนให้ดีที่สุดได้ไหมครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ตกลงค่ะ
ว้ายข่าวใหญ่ในรอบปีเลยนะแกเอ้ย
น่าดีใจเนอะ
ดีใจพวกเขาเหรอ
เปล่า ว่าจะเอาข่าวใหญ่ไปลง
ดี
ซูมเลยซูมอย่าเบียดสิอุ้ย เดี๋ยวดิ
แก
ชัดชัดชัด
ได้รูปแล้วได้รูปแล้ว
ลงก่อนได้แหละ
เพียงแค่มองเธอแรกเจอถูกใจจริงๆเธอบอกว่าใช่เลยแค่ส่งยิ้มไปก็พร่ำเพ้อหลงรักทันทีจนใจเธอไม่ไหวแค่ฉันยิ้มมาก็ชื่นใจหากผู้ใดเทียบกับฉันคงแพ้พ่ายหากมีแหวนเพชรคงสวมให้จะบ้านจะรถเธอมอบให้ทั้ง ใจ น่ารักอย่างฉันใครว่ามีมากมายแค่ฉันอ่อนเธอใจคงแทบละลายคืนนี้มีใครอย่างเธอยังถ้าอยากจะช้าตอนนี้คงไม่ทันเดี๋ยวใครเขาแย่งไปก่อนนะฉันเป็นตัวท็อปก็ใครที่เธอ